ครับสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมนะสวัสดีน้องเจมส์หินติดล้อโปรสล็อตมาเรียบร้อยแล้วโอ้โหเสียงแหบเสียงแห้ง <laughs> โอ้ยช่วงนี้ไม่ได้ใช้เสียงเยอะเหลือเกินนะครับผมนะแล้วก็ นะไม่ค่อยได้จิบน้ำด้วยนะเป็นคนกินน้ำน้อย
三
<laughs> มาก็บอกวันนี้มาที่เกมมาจองเวแล้วก็บอกสักนิดนึงนะครับใครที่ร่วมกิจกรรมนะเจมแนะนำว่าให้อ่านกติกาดีๆครับให้อ่านกติกาดีๆแล้วก็ทำตามกติกาทุกขั้นตอนไม่งั้นเนี่ยไม่ผ่านนะครับเจมต้องบอกเลยว่านะถ้าไม่ทำตามกติกาไปทุกขั้นตอนเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์บอกแค่นี้แล้วก็ในเรื่องของ user บาง user นะครับใน Twitter หรือ X ของแอดเจมหินติดล้อนะครับบางทีแอดไม่เห็นอะนะเจมไม่เห็นจริงๆว่ามันขึ้นอะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอันนี้ต้องขอประทานอภัยจริงๆนะครับ นะก็ยังไงก็ มีหลายคนที่นะได้รับรางวัลแล้วก็บอกว่าฉ่ำไปเลย <laughs> เมื่อวานนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าโอ้โหนึกอยากจะแจกก็แจกครับนะแล้วก็ วันนี้ก็มีกิจกรรมอยู่เหมือนเดิมนะติดตามกันให้ดีฮะมาเดี๋ยวมาดูกัน เกมมาจองเวช่วงนี้ฝนตกฮะแล้วก็ อากาศนี่ค่อนข้างที่จะ แปรปรวนอ่ะกลางวันนี่ร้อนนะร้อนแล้วก็บางทีเนี่ยพอมาช่วงบ่ายๆจะค่ำเลยช่วงเลิกงานเนี่ย ตกแบบสนั่นหวั่นไหวนะไม่เห็นใจคนเลิกงานเลยรถก็ติดจังเลยอ่ะ
东园一点红。
นะยิ่งพื้นที่ตรงไหนที่ถนนไม่ดีเนี่ยโอ้โหคุณเอ้ยแล้วเป็นถนนหลักที่เขาใช้กันเนี่ยถนนไม่ดีเนี่ยบอกเลยว่า
二条。
นรกบนดินนะฮะนรกบนถนนเลยติดอยู่นั่นแหละนะบอกเลย โอ้ ใครไม่มีรถยนต์เนี่ยบอกเลยว่าหน้าฝนนี้ลำบากฮะมา เมื่อวานก็บวกไปแล้วนะแล้วก็เดี๋ยววันเนี้ย เสาร์อาทิตย์เนี่ยเจม
二条。
อาจจะเบาๆหน่อยนิดนึงฮะนะแล้วก็ <laughs> นะ นี่ไงว่าจะพูดในมัวแต่ดูเกมไง <laughs> นะ ยินแสดงความยินดีด้วยเพื่อนทุกคนนะครับมนุษย์เงินเดือนทุกท่านนะรวมถึงเจมด้วยนะเงินเดือนออกเป็นที่เรียบร้อยในวันนี้นะเอ้ยวันนี้ต้องไปฉลองสักหน่อยวันเสาร์ด้วย
二条。五条。
<laughs> จัดให้หนักกันไปนะ พรุ่งนี้ใครทำงานกะดึกแล้วก็จะแสดงความยินดีด้วยจัดให้ทะลุรุ่งเช้าไปเลยครับผมนะ <laughs> สักหนึ่งฮะจัดไปสักหนึ่งโปรเอาแบบฉ่ำๆกันไปฮะวันนี้เจมก็ว่าจะออกเหมือนกันนะพูดก็พูดนะมันต้องมีสักหน่อยเลยเงินเดือนออกอ่ะ
五条。
นี่ร้านหมูกระทะนี่บอกตามตรงเลยฮะเต็มตั้งแต่ช่วงบ่ายสี่อ่ะ เต็มช่วงบ่ายสี่บ่ายห้าน่ะ โอ้โห สุดยอดนะอ่ะ สู้กันไปครับมนุษย์เงินเดือนเรามนุษย์โรงงานนะ
五条。
ฟันเฟืองเล็กๆของในระบบเนี่ยแต่จริงๆเนี่ยถ้าขาดพวกเราไปเนี่ยก็ต้องบอกว่า งานเนี่ยอาจจะมีการสะดุดบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราคือส่วนสำคัญของกระบวนการผลิตนี่เป็นไงโอ้โหนี่อย่างกระท่องโบชัวมา <laughs> เขามาอบรมไง นะครับ โอ้โห free spin ตัว scatter มี แหลมๆมาเลยนะแหลมๆมาเลยฮะ แต่ดอกใหญ่มันไม่มีเลยนะ วันนี้ทุนไม่เยอะครับเจม จริงๆเจมเติมไป1,000นะพูดก็พูดแต่เล่นเสียไป เล่นเสียไปประมาณ200-300อ่ะ
花都死了。
อ๋อไม่ใช่ auto ดิ ไปเริ่ม bet 5 บาทก่อนนะวันนี้จะได้ขึ้น bet 20หรือเปล่านี้ไม่รู้ต้องดูตามสถานการณ์เกมไปละกัน
东园一点红，
นะครับ
前
มาดอกใหญ่มาโอ้โห เนี่ยมันเล่น bet 5 บาทไงไม่ใช่อะไรมาเลยแตกรางวัลน้อยอ่ะ คือต้องลุ้นเข้า free spin อย่างเดียวอ่ะ นะ
东园一点
มาดูฮะแล้วก็แตกรางวัลแตกนอกดีนะบอกตรงฮะ แตกนอกนี่แตกดีแตกเรื่อยๆนะครับ
东园一点红，
ขอไปหนักๆสักทีได้ไหม
三筒。
แตกนอกก็ดีใช้ได้ฮะ เดี๋ยวขอจะขึ้น bet 10ไปเลยนะ เอาทีละ10เอา auto ทีละ10แล้วกัน bet 10ฮะ นะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะออกอาการยังไงบ้างนะเพราะว่าเจมก็ไม่รู้ฮะ ไม่แน่ใจนะว่าต้อนรับสิ้นเดือนนี่จะเป็นยังไงฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับวู่วามไม่ได้นะซื้อ free spin ไม่ได้นะครับผมเกมนี้ไล่ bet สู้เอาได้อย่างเดียวสำหรับเกมประจองเว2นะครับไล่ bet สู้ได้อย่างเดียวเลย ซื้อ free spin ไม่ได้นะครับบอกแค่นี้ ถ้าซื้อได้นี่บอกแล้วเจมเติมเงินแล้วซื้อเลย <laughs> จบไม่ต้องไปลุ้นเข้านานนะครับผมไปลุ้นว่าจะบวกเยอะหรือบวกน้อยแค่นั้นเองในการซื้อ free spin นะครับ
三筒。
นี่ bet 10ก็ยังไม่เข้าดอกใหญ่ดอกโตอะไรไม่มีแววนะ free spin ก็ยังบางๆอยู่นะแต่แหลมๆมา
五条。
2-3 ทีแล้วแหละ นะครับโอกาสเข้า free spin ก็แหลมๆมา 2-3 ทีนะ ได้ขึ้นมาอีกนิดหน่อยไปเลย30หมุนไปยาวๆนะครับพี่ๆท่านใดนะที่ ยังไม่เคยได้รางวัลจากเจมนี่ต้องบอกว่าอย่าพลาดทุกกิจกรรมไม่ใช่อะไรเพราะว่า
二条。
สุ่มไปเนี่ยมีโอกาสตกทุกคนครับนะมีโอกาสได้ทุกคนแน่นอนนะ อันนี้ไม่ต้องน้อยใจครับเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยเจมมีมาแจกให้เรื่อยๆนะครับกิจกรรมเจมมีมาแจกให้พี่ทุกคนเรื่อยๆนะเจมจะจัดกิจกรรมเรื่อยๆถ้าได้รับความร่วมมือที่ดีนะบอกแค่นี้นะครับ <laughs> แต่ดูทรงแล้วพี่ๆก็เริ่มนะให้ความสนใจแล้วแหละนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับในช่อง
二条。
YouTube ของเจมเนี่ยอยากให้มันเปิดรับโฆษณาได้ไม่ใช่อะไรครับมันจะได้ นะมีตังในส่วนตรงนั้นเอาเผื่อมาแจกพี่ๆได้ด้วยนะจะได้เพิ่มรางวัลขึ้นไป
五条。
นะอย่างน้อยเนี่ยมาดูช่องเจมเนี่ย
东园一点。
ต้องบอกว่าให้ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปหน่อยนะไม่ใช่มาดูเฉยๆฮะโอ้ยอย่างนี้สวยนะเอาดิ
前
และเอ้ย คอมโบนี้บอกเลยชามขึ้นมาเรียบร้อยบวกดอกใหญ่ไป เอ้ยมาสักทีนะครับผม free spin ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรกูไม่แค่ <laughs> เฮ้ยฉ่ำ ดอกนี้ฉ่ำไหมดอกนี้ฉ่ำจริง ไปแล้วขึ้นไป10เป็นเรื่องฮะ นะ649ไปจ้า Auto spin นะกดมือก็ได้ auto ก็ได้แล้วผมไม่มือเฉยๆนายเองก็เลย auto ไปฮะนะกดไปด้วยคุยไปด้วยเนี่ยบางทีถ้าผมแยกสมองไม่ทันนะเดี๋ยวจะคุยกับพี่ๆแล้วก็ไหนจะกดนะตานี่มองจอแล้วคุยไปด้วย <laughs> มันก็เลยจะสะดุดติดขัดสักนิดนึงแต่ว่านะถ้าได้น้ำสีทองฟองสีขาวรับรองรืดปื้อนะบอกแค่นี้เย็นนี้กูจัดแน่นอนนะ <laughs> เฮ้ย มันอารมณ์ดีจริงๆนะครับผมในช่วงสิ้นเดือนนะแต่หลายท่านเนี่ยและพี่หลายคน <laughs> วันนี้ยังคุยกันอยู่เลยนะกับพี่ๆนะบอกว่าโอ้โหเงินเหมือนเงินผ่านบัญชีกูฮะ เงินผ่านบัญชีกูไปเฉยๆเข้าปุ๊บออกปั๊บไม่รู้รายจ่ายอะไรมันเยอะเหลือเกินนะครับ นะเป็นกำลังใจเจมก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจช่วยพี่ๆ นะครับแล้วก็เจมเองก็ นะมีภาระทุกคนแหละนะ ส่งงวดลดค่าเช่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟแล้วต้องบอกว่าค่าไฟเนี่ยโอ้โหหลายๆที่แล้วบอกโอ้โหทะลุ 4-5 พันนี่ไม่เกินจริงฮะ นะครับค่าน้ำค่าไฟนะค่าไฟโดยเฉพาะค่าไฟเนี่ยรุนแรงเหลือเกิน นะเรียกว่ารากยาวมาตั้งแต่ในช่วงเมษาหน้าร้อนไป โอ้โหค่าไฟนี่สนั่นหวั่นไหวและฉ่ำเหลือเกินนี่บางคนนี่ขนาดประหยัดประหยัดแล้วก็ยังทะลุพันกว่าๆจากที่บางคนเคยจ่ายแค่500 600ทะลุไปถึงพัน 1,100 1,200นี่เรื่องจริงครับนี่ นะ ค่าไฟเนี่ยเป็นปัญหาโอ้ยวอนรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งนะแก้ได้ไหมเนี่ย <laughs> เราจะรวยไปพร้อมกันมีกินมีใช้โอ้โหแล้วดูสภาพนะครับ ยังกินข้าวแกงอยู่เลยอ่ะกินข้าวข้างทางป้าตำสั่งอยู่เลยอ่ะ โอ้
好歹让我吃一个吧。
อะไปพูดเรื่องการเมืองแล้วกัน <laughs> แต่ถ้าการเมืองดีบอกก่อนถ้าการเมืองดีฮะคุณภาพชีวิตเราก็จะดีขึ้นนะเงินเข้าประเทศก็จะเยอะขึ้นนี่เป็นไงหลังจากติดตาม ดูข่าวต่างประเทศแบบผ่านๆหูนะเนี่ยบอกเลยอ่ะโอ้ และ3 4 2 3มีตัวต่อแล้ว combo นี้ไปราไว2 3โอ้เข้า free spin โอ้โหดอกนี้ดอกใหญ่แล้ว combo นี้สวยฮะปรบมือเข้า free spin ไปดอกนี้ฉ่ำๆมาดูสิครับ bet 10 บาทนะ เอาดิ bet 10 บาทกับการเข้า free spin ดอกนี้และ combo นี้บวกไปก่อนเลย216 บาทกับการเข้า free spin รางวัลก็โตชัยโยฮิมาดูก่อนฮะ สวยๆกันไปฮะ เอาแล้วหน้าเจมันหายไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย เอาแป๊บนึงนะ
东园一点红。
มาแล้ววู้ หายเนี่ยไอตัวจับหน้าเนี่ยหลุดจากหน้าไม่ได้เลยหายเลย
花筒。
โอ้โห มันจะเกลือไหมเนี่ยดูทรงแล้วมีแววเกลือนะ เพิ่งบวกไป200อ่ะ200กว่าเนี่ยนะ โอ้โหแล้วก็แน่นอนนะผมว่าแน่นอนความเกลือไม่เคยปรานีใครในชั่วโมงนี้ ความเกลือไม่เคยปรานีใครในชั่วโมงนี้โดนเขาให้ไหมล่ะกูอ่ะ โดนแล้วล่ะตัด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 กับกูโดนแล้วล่ะ ไปฮะ ไม่เท่าไหร่เลย พวกแบบนี้ฮะไม่ต้องรีราได้ไหมไม่ต้องรีราได้ไหมจังหวะเนี้ย ขึ้นไปเป็น20ให้รู้เรื่องกับเพิ่งแตกกันไปเลยได้ไหม ขอแค่นั้นเอง free spin แรกเป็นอย่างนี้แหละนะพูดก็พูด free spin แรก ประมาณนี้แหละ ไม่เกินจริงฮะความเกลือ ไม่ปราณีภาษาใครอยู่แล้วในความเกลือของ free spin แรกนะครับ เดี๋ยวว่าทุกคนเจอนะส่วนมากเป็นอย่างนี้หมดเลยก็เรียกว่าทำใจแล้วเลยนะครับ เข้า free spin แรกดีใจอย่างหนึ่งคือถือได้ว่าเหมือนเปิดแผลอะหมัดเปิดแผล แล้วเข้าฟรีต่อไปก็ถึงได้ลุ้นเราบอกแค่นี้ฮะ นะ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งรอบฮะว่า free spin โอ้ย2-3มาสวยนะ combo นี้พายจัดสวยไหมจ้า เอ้าไม่มีจะต่อ ไปฮะมาจองเวก็ยังเป็นมาจองเวที่ใช้ได้อยู่ดีครับฟอร์มเดิมๆฮะ ยังพอเก็บตกหาอยู่หากินได้เราบอกแค่นี้ฮะ หาอยู่หากินได้อยู่กับมาจองเวฮะอาจจะไม่ได้เปรี้ยงป้างมากฮะ ใครที่ถามคิดถึงสาวท่ามเดี๋ยวเจมจัดแน่นอนไม่ต้องห่วงฮะ อาทิตย์นึงนี่อยากจะเล่นสัก10 ครั้งอ่ะถ้าเงินมีนะ <laughs> เฮ้ย อย่าเลยป้ายของแค่นั้นพอหยุดกึกหยุดหยุดโอ้โหพอดีพอดีเลยจ้ะแม่จ้ะ ไปแล้วครับผมมาอีกหนึ่งรอบ free spin ดอกนี้นะความคาดหวังสูงเหลือเกินนะ จบคือจบไม่รบเร้าไม่เร้าหรือแค่นั้นเองฮะโอ้โหอย่าเกลือแล้วบอกแค่นี้มาแล้วเปิดหัวมาหนึ่งแล้วแปลงร่าวายในแถว3โบ๊ะไป เอาง่ายๆนะกำไรตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่เลย <laughs> กำไรมา6 7โอ้ย2 3มาสวยนะขบวนนี้500ไปจ้าชำครับโอ้โหเจ้าไกลไม่ถึงว่าแล้วไง ไม่ถึงจ้าพี่จ๋าแล้วอีก6หมุนเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะบวกถึง1,000หรือเปล่าเนี่ย นะเอากำไรสัก1,500พอวันนี้ ไม่ต้องเยอะ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดหนักให้ วันนี้ไม่ต้องเยอะฮะกำไรนิดนิดนิดหน่อยพอนะเดี๋ยวเจมไปหากินเนื้อย่างดีกว่าวะ นะ โอ้ยอย่าเกลือแล้วขออีกนิดหน่อยไปไปสาวๆแวงร่างไวมีตัวต่อแน่นอนสวยงามพระราแปดจะไป1 2และ1 2 3ไม่มีตัวต่อเหลืออีก4หมุนสุดท้ายเรามาดูกันนะว่าจะ คุ้มค่าคุ้มราคาของโปรประโยชน์เยอะหรือเปล่าแต่วันนี้นะแล้วดูทรงเนี่ย ถ้าไม่เท่าไหร่วะ โอ้ยทำไมพลาดไปได้โอ้โหแม่งเอ้ย ไม่ต้องออกดอกหนักสักหนึ่งดอกวะ บวกเท่าไหร่อะดูรางวัลรวมจิ เอาจริงๆเนี่ยเอาบวกสักประมาณถึงนะเนี่ย1,500พอดีฮะ นะ ขออนุญาตนะขออนุญาตนะมาขนาดนี้ขอกดมือไปเลยได้ไหมโบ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 มให้รู้เรื่องไป นะถ้ามาขนาดนี้ไหมกำไรสัก2,000ไหม
一点红，
นี่เป็นไงขออีกสัก600ไหม เนี่ยถึงกำไร2,000เลยแค่นั้นเอง
二条，
ดอกใหญ่มาหนึ่งแล้วโอ้ย โอ้โหถ้าลงมาอีกตัวหนึ่งนี้บอกเลยนะ14 ครั้งฮะแต่นี่ได้12ฮะ ว่าแล้วไงมันดูทรงแล้วมันจะเข้าโบ๊ะบ้าเหมือนตกหลุมอากาศนะบอกแค่นี้สั่นสะเทือนทั้งวงการฮะ เอาดิ มาโอ้ดอกนี้ลื่นฮะผมว่าใหญ่แน่นอนเรียบร้อยเห็นไหม โดนเรียบร้อยครับ หนักฉ่ำแล้วโบ๊ะถึง เขาเรียกว่าทำถึงแบบนี้ เอานี่ โปรปรับขึ้นเป็น34เจมบอกแล้วนะ free spin แรกอย่าไปหวังนะ2 กับ 3นี่เป็นเรื่องบอกแค่นี้2 กับ 3นี่คือตัวกันเขาเลย นะครับนี่บวกขนาดนี้พอใจแล้วกดเลยนะจะออกก็ออกไม่ออกก็ ถ้ามันเข้ายังไงก็เข้านะกดแบบฉ่ำๆไปได้เลยฮะนะขอเมาส์รัวๆไปเลย จังหวะนี้ฮะ เล็งให้ดีแค่นั้นเอง ไม่ต้องเยอะถ้าเข้าก็เข้าตามเป้าแล้วครับผม ถ้าเข้าก็เข้าแล้วดูทรงแจกแค่นั้นกูว่าแล้วแจกแค่นั้นแหละ มาอีกหนึ่งไหม สองแล้วมีวายต่อ ก็ยังดีครับมาแจกดอกใหญ่ๆดอกนึงเมื่อกี้พันนิดๆนะ ดอกใหญ่ก็ถือว่าคุ้มฮะ โอเคครับผม ใช้ได้รู้เรื่องกระเบื้องแตกกันไปนะครับก็เพียงพอเพียงเท่านี้นะครับ นี่นะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้มีกิจกรรมนะครับทุกท่านอย่าลืมนะก็คือกิจกรรมทายผลเลขท้าย2ตัวโดยไม่นับจุดทศนิยม <laughs> นะครับโดยไม่นับจุดทศนิยมนะส่วนรายละเอียดของกิจกรรมอยู่ใน Twitter หรือ X ของ แอดเจมส์ หินติดล้อ search ไปเจอได้เลยรายละเอียดของกิจกรรมอยู่ในนั้นทั้งหมดใครทายถูกเจมแจกรางวัลทันที True Money 100 บาทไปติดตามกันได้ใน Twitter แอดเจมส์ หินติดล้อนะครับ สำหรับวันนี้เจมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม